Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อ่าตบมือกันหน่อย
ค่ะคุณน้องหนูนะคะที่วันนี้นำอาหารโต๊ะจีนมาเลี้ยงคุณยายคุณยายทุกคนดีใจอย่างมาก
ค่ะ
การแบ่งปันให้คุณยายได้รับทานอิ่มอร่อยกันทุกคน
อ่า ขอให้คุณตุ้ม มีความสุข
นี่ค่ะขอให้คุณตุ้มจงมีความสุขความเจริญนะคะ มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวง ทำหน้าที่การงานขอให้อพาร์ตเมนต์เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงนะคะมี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น้องหนูนะคะที่วันนี้ นำอาหารโต๊ะจีนมาเลี้ยงคุณยายคุณยายทุกคนดีใจอย่างมาก
ค่ะ
การแบ่งปันให้คุณยายได้รับทานอิ่มอร่อยกันทุกคน
อ่า ขอให้คุณตุ้ม มีความสุข
นี่ค่ะขอให้คุณตุ้มจงมีความสุขความเจริญนะคะ มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวง ทำหน้าที่การงานขอให้อพาร์ตเมนต์เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงนะคะมี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายก็ให้พรไป เดี๋ยวหนูก็จัดการส่งให้นะขอบคุณค่ะค่ะคุณตุ้ม
วันนี้เป็นวันเกิดของเบิร์ด สุขสดใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดามี ทำสิ่งใดให้รุ่งเรืองราบรื่น อายุยืนปลอดโรค
แปดสามยี่สิบสี่เมื่อกี้ยายเด่งบอกแล้วนอกนั้นก็เอาไปคนหลงอ่ะสี่โต๊ะ
กำแนนมานั่งนี่นี่โอ้เรียกยากยาก เรียกให้นั่งเลยยังไม่อยากจะนั่งเออ ปากไว้ เรียกปากเรียกยาก มันตามใจนั่งไหนเอา